ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกพริก ใครที่มีอาการแบบนี้ ใบหาแทบจะไม่ได้เหลือแต่กิ่งแต่ก้านนะคะ อายุแปดเดือนขึ้นไปแล้วเก็บผลผลิตไปรอบนึงแล้วแล้วก็ต้นจะโทรมแบบนี้นะคะขาดการบำรุงดูแล อยากจะรื้อทิ้งให้รู้แล้วรู้รอดผลผลิตไม่ได้แล้วไม่มีแล้วนะคะเพื่อนๆที่มีอาการแบบนี้มาลองมาฟังอิ๋วในคลิปวิดีโอนี้ดูนะคะว่าอิ๋วจะมีวิธีแก้และจะพาเพื่อนๆทำอย่างไรค่ะมาดูกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆมาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะมาฟื้นฟูพริกกันนะคะว่าอิ๋วเตรียมอะไรบ้าง อย่างแรกก็จะมีใบไผ่ใบไผ่หรือฟางหรือใบไม้แห้งทุกชนิดนะคะได้หมดนะคะถ้าเป็นใบใหญ่ๆเช่นถ้าบ้านนอกใบชาติใบสะแบงอะไรพวกนี้เพื่อนๆก็ขยำขยำให้เล็กๆนิดนึงนะคะก็จะได้ย่อยสลายง่ายหน่อยนะคะ ถ้ามีใบไผ่ยิ่งดีเลยหรือโกยเอาแบบเอาขูดๆเอาดินหน้าดินเข้ามาด้วยได้ยิ่งดีนะคะเพราะว่าใน หน้าดิน ใบไผ่ธรรมชาติเขาจะมีเชื้อราตัวดีที่แบบ มีผลดีกับ พืชผัก ให้ต้นแข็งแรงทำให้ต้นแข็งแรง โรคโรคภัยเบียดเบียนน้อยไม่ค่อยมีนะคะ เป็นเชื้อราอย่างดีอะค่ะในธรรมชาติเนาะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ของอิ๋วใช้ใบไผ่ธรรมดาไม่ได้เอาเนื้อดินมาด้วยครับพอดีไม่ได้เอาเสียมเข้าไปด้วยไม่ได้ขูดมาแล้วก็ใช้ปุ๋ยเคมี ล่อซะหน่อยนะคะ เอ่อเป็นปุ๋ยสูตรสิบห้านะคะสูตรเสมอ แล้วก็อิ๋วใช้เป็นปุ๋ยขี้วัวค่ะ ขี้วัวหรือขี้ควายก็ได้นะคะเป็นเอ่อไนโตรเจน เป็นตัวเร่งนะคะแล้วก็ มี น้ำหมักขี้วัวเข้าไปด้วยเสริมนะคะอันนี้อิ๋วเพิ่งหมักเมื่อคืนนะคะยังไม่เข้มข้นเท่าไหร่แต่อิ๋วจะใส่ปริมาณเยอะๆเอาค่ะ อ่าเมื่อได้วัสดุอุปกรณ์นี้แล้วเรามาทำกันเลยค่ะ พริกอายุแปดถึงหนึ่งปีแล้วจะมีสภาพที่แบบโทรมนะคะอย่างที่ให้ดูตอนแรก โทรมแล้วก็ไม่ให้ผลผลิตแล้วแล้วก็มีใบน้อยแล้วก็กิ่งก้านสาขาเริ่มจะแบบว่า เอ่อแห้งเหี่ยวไปแล้วหมดสภาพแล้วนะคะเพื่อนๆมีต้นใหญ่ๆแบบนี้เพื่อนๆขั้นแรกเลยเพื่อนๆโน้มกิ่งเลยค่ะโน้มได้โน้มเลยถ้าโน้มไม่ได้ก็เพื่อนตอกหลัก ตอกหลักแล้วก็เอา เอา เอาเชือกยึดนะคะให้ให้ลำต้นเขาโน้มลงนะคะ ให้ให้เขาโน้มลงลงอย่างนี้เพื่อเราจะ สร้างกิ่งกระโดงให้เขาใหม่นะคะ อันนี้คือ พริก ที่แปดถึงหนึ่งปีแล้วแล้วก็ขาดการดูแลนะคะ เพื่อนๆเก็บผลผลิตอย่างเดียวเลยไม่ค่อยได้ดูแลแล้ว พอดีอิ๋วมีธุระต้องได้ทิ้งสวนไปสองเดือน กลับมาก็ล่อแร่นะคะ มาถึงอิ๋ว ที่แรกเข้ามาสภาพนี้ค่ะเพื่อนๆ แทบจะไม่มีใบแล้วนะคะ มาถึงอาทิตย์แรกอิ๋วตกใจอิ๋วเอาน้ำหมักขี้วัวราดไปก่อนเลย ยังไม่ต้องทำอะไรค่ะ มีมีมีหญ้ามีอะไรขึ้นเต็มเลยเดี๋ยวอิ๋วเอาน้ำหมักขี้วัวมาราดก่อนนะคะ พอราดเขาสะดุ้งเขาตกใจเขาได้ปุ๋ยเขาเขาแตกกิ่งกระโดงให้อิ๋วค่ะ นี่เห็นไหมคะเริ่มขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราก็จะมาทำการฟื้นฟูให้เขาอยู่ยงคงกระพันให้เขาให้ผลผลิตเราแล้วทีนี้พอเขาฟื้นตัวแล้วนะคะ ขั้นแรกอิ๋วใช้ปุ๋ยเคมีล่อให้เขาก่อน ก่อนเออก่อนหน้านี้ที่หญ้าที่ขึ้นรกด้วยเพื่อนๆเกี่ยวหญ้าออกก่อนนะคะ สูตรนี้อิ๋วจะไม่ไม่พาเพื่อนๆพรวนดินนะคะ เพราะว่าหญ้าแห้วหมูในสวนอิ๋วเยอะมาก ถ้าเพื่อนๆไม่มีหญ้าแห้วหมูก็เพื่อนๆจะสะดวกพรวนก็ได้นะคะ แต่ของอิ๋วทั้งทั้งหญ้าแห้วหมูทั้งหญ้าแพรกอะไรพวกนี้ค่ะ เอ่อรากมันมันเกี่ยวพันกันไปหมดนะคะ ถ้าเกิดว่าอิ๋วจะพรวน เอ่อพริกอิ๋วต้องตายแน่ๆนะคะอิ๋วจะใช้วิธี เนี่ยทำเนี่ยทำตามอิ๋วเลยไม่ไม่ต้องพรวนนะคะ ใช้ สูตรสิบห้าสัก หนึ่งช้อนแกงนะคะโรยโดยรอบเลยค่ะเพื่อนๆโรย หนึ่งช้อนแกงหนึ่งช้อนโต๊ะเราค่ะ โรยให้รอบๆลำต้นไม่ต้องชิดนะคะ จากนั้นเพื่อนๆค่อยเอาขี้วัวกลบ ปกติถ้าเพื่อนๆพรวนดินได้เพื่อนๆก็พรวนดินกลบแต่นี่เราพรวนไม่ได้เนาะ หญ้ารากฟันกันให้เขาอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละแต่ว่า เราจะไม่ให้เราจะล็อกไม่ให้ปุ๋ยเคมีไหลทิ้งอะค่ะ เราจะเอาดินกลบเวลา แล้วก็บางทีปุ๋ยเคมีนี่เขาเขาจะละลายไปกับอากาศอะค่ะเพื่อนๆถ้าเราปล่อยเราไม่กลบเนี่ยเขาจะ เขาจะบินไปกับอากาศ เขาจะละลายอะค่ะ อ่าเราเอาปุ๋ยคอกกลบไว้ อ่ากลบเรียบร้อยแล้วไม่เห็นเคมีแล้วทีนี้เอาปุ๋ยเอ้ยเอา ใบไผ่ ใส่ให้หนาๆเลยค่ะ เราจะไม่ให้เจ้าแห้วหมูขึ้น อันนี้เนี่ยทำแบบนี้บ่อยๆพอตัวนี้ย่อยสลายเสร็จแล้ว มันมีหญ้าขึ้นมาเราใช้เกี่ยวเอานะคะเพื่อนๆเกี่ยวแล้วก็วางทับๆเนี้ยค่ะ ขอแค่ไม่ไม่ให้ต้นหญ้าขึ้นมาลกพริก ไม่ขึ้นมารบกวนก็แค่นั้นก็ได้แล้วค่ะเกี่ยวให้สั้นแบบนี้ก็โอเคแล้วเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องพรวนดินนะคะอันนี้กรณีที่เราทำแบบนี้เนี่ย ดินแถวเนี้ยมันจะนุ่มฟูไปเองนะคะ แต่นุ่มฟูไปเองไม่จำเป็นจะต้องพรวนการพรวนนี่ก็คือการทำให้รากเขาเดินดีเนาะ แต่นี่ถ้าดินเรานุ่มฟูแล้วรากมันไปได้สะดวก มันก็จะไม่มีปัญหาเพื่อนก็ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องการพรวนดินนะคะ นี่ ใส่หนาๆแบบนี้ทีนี้ก็ กันลมพัดไปใช่ไหมแล้วก็เอา ปุ๋ยคอกทับนะเหมือนพวกนู้นนะคะปุ๋ยคอกทับ แล้วก็ก็รดน้ำไปปกติ นี่ ทีนี้พอเขาได้ไนโตรเจนจากขี้วัว แล้วก็ได้ปุ๋ยเคมีเสริมเข้าไปด้วยทีนี้เขาก็จะเริ่มแทงยอดกระโดงขึ้นมาแล้วก็ออกดอกนะพอออกดอกแล้วเพื่อนๆค่อยมาเร่ง ปุ๋ยที่ให้ลูกให้ผลให้ติดลูกติดผลอีกทีหนึ่งนะคะ ต้องเปลี่ยนสูตรนะคะเพราะว่าจะให้ไนโตรเจนอย่างเดียวให้ขี้วัวอย่างเดียว โดยที่ไม่มีตัวโพแทสเซียมฟอสฟอรัสเนี่ยจะทำให้ ติดดอกออกมาแล้วดอกก็จะร่วงนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องรู้ทัน เขานะคะคือเขาต้องการปุ๋ยที่จะไปบำรุงลูกเขา เราก็ต้องให้เขาไปนะคะเขาจะได้ไม่ร่วงนะคะ นี่เป็นการดูแล พริกที่โทรมๆนะคะเพื่อนๆไม่ต้องไปตัด ไม่ต้องไปตัด แล้วก็ปลูกใหม่เพราะว่าการเริ่มต้นใหม่ของพริกนี่ตั้งแต่เพาะเบี้ยไปถึงออกดอกออกผลนี่จะใช้เวลาถึง เอ่อ ตั้งแต่เริ่มเพาะไปถึงออกดอก ถ้าเก่งจะได้เวลาสามเดือนให้ผลผลิตนะคะหรือไม่งั้นก็เป็นสามเดือนครึ่งถึงสี่เดือน ถึงจะเริ่มเก็บผลได้นะคะอยู่ที่คน เอ่อดูแลเอาใจใส่แค่ไหนนะคะการให้ผลผลิต กิ่งกระโดงที่อยู่ว่านี่ค่ะพอโน้มกิ่งแล้วเนี่ยเขาจะขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมคะ เนี่ย ต้นนี้ก็จะขึ้นเป็นแทนเป็นต้นใหญ่ค่ะทีนี้ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้เขาละไปทางโน้นเพื่อนๆจะตัดแต่งกิ่งทางโน้นที่มันละเกะกะ ก็แล้วแต่หรือถ้าจะไม่ตัดแต่งก็ให้เขาอยู่อย่างนั้นเลยแล้วก็ทำคอกล้อมก็ได้นะคะไอ้ตัวนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมเพื่อนๆจะได้ต้นใหม่ขึ้นมาเท่าทวีคูณเลย ค่ะเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยตอนนี้อิ๋วใช้ไปเอ่อ น้ำหมักขี้วัวไปแค่ขันเดียวอะค่ะขึ้นมาอย่างนี้แหละ จากที่โทรมโทรมจนแบบว่า ใจหายอะเนี่ยค่ะแล้วเราก็เอา น้ำหมักขี้วัวราดเข้าไปอีกที จากนั้นเพื่อนๆก็ค่อยรดน้ำเขาไปปกตินะคะ นี่แหละค่ะเป็นการฟื้นฟูพริกแบบเร่งด่วนนะคะแล้วเพื่อนๆจะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นด้วย เนี่ยค่ะเริ่มออกดอกแล้วเห็นไหมคะ จากที่จะตายแหล่ไม่ตายแหล่อันนี้ ไม่ต้องเสียเวลาเริ่มต้นปลูกใหม่ค่ะ อ่าอย่าเพิ่งถอดใจดูแลเข้าไปนะคะเขาอายุยืนนะคะทั้งพริกทั้งมะเขือ ตามนี้เลยค่ะเพื่อนๆเอาไปลองทำดูนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปการฟื้นฟูพริกต้นแก่แล้วไม่ต้องถอนทิ้ง ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ